ทุกท่านเนี่ยสามารถตรวจสอบและแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ที่ท่านสามารถตรวจสอบและแก้ไขได้ด้วยตัวเอง <laughs> มันมันเข้าหรือเปล่าไม่รู้ดูดิ
ข้าวข้าวมันขึ้นว่าใช้ไมค์ยูทูบ
อ๋อมันพูดเหรอ
มันขึ้นมันขึ้นข้อความขึ้นมา
อ๋อ เขาบอกว่า
อะไรนะ
เออทำไมตั้งเพจนี้ขึ้นมา
ทำไมถึงตั้งเพจนี้ขึ้นมาครับ
ก็หลักๆที่ผมตั้งเพจนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมันเรื่อง ก็คือแบบว่า เพื่อให้ความรู้งานช่างเล็กๆน้อยๆ
ไม่ใช่มึงอย่าอย่าไปคิดว่าก็เพื่ออะไรไม่รู้
เออ เออ เดี๋ยว
ก็ก็มึงไม่ต้องขัด
เออ
ช่วงแรกที่ขัดที่ขึ้นมาปุ๊บ มึงก็พย
จั่วหัวเลยเออพยพยายามอยู่ในทีม
มึงก็พยายาม มึงก็พยายามอย่าไปพูดข้างหน้าอะไรแบบ
เออ
อืมอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องพูด
เออเข้าไปตัดนะ
เออ
โอเค
ตั้งทำตัวเออทำอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
บริการหน่อย ไม่มีข้อที่ใส่ให้มันเห็นเออ
โอ้ย ไหนวะ